สวัสดีครับวันนี้เที่ยวก่อนแก่สองแก่พามาเที่ยวภูชี้ฟ้านะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับ นี่บรรยากาศทั่วไปนะครับ มีร้านขายของฝาก เสื้อ ที่ ใส่กันหนาวก็มีกันไม่หนาวก็มีนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางเดินขึ้นไปจุด ดูดวงอาทิตย์นะครับ แต่ไม่มีรถขึ้นนะครับ ต้องเดินเองประมาณ700 เมตร นะครับ ส่วนวันที่ไม่ธรรมดาที่มีนักท่องเที่ยวเยอะบนนี้ก็รถก็เขาไม่ให้ขึ้นนะครับ จะมีรถรับส่งขึ้นมา นี่สองแก่นะครับ สองแก่สี่แก่วันนี้ นะครับ จะพาเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ ขึ้นไปดูจุดชมวิวจุดที่หนึ่ง ของภูชี้ฟ้า ที่ได้ชื่อว่า
บันไดธรรมชาติกับบันไดธรรมชาติ
ดวงอาทิตย์สวยครับ
เราขึ้นทางนี้ดีไหม
บันไดนี้น่าจะ หน้าเลงใช้ได้นะครับ ถ้าหน้าฝนน่าจะ ไม่ค่อยเหมาะนะครับ บันไดธรรมชาติเนี่ย นะครับ
ระวังนี้นะ ว่าง
ก็เลือกเอานะครับ ไปทางไหนนะครับ ทาง
เราเหน็บได้ไหม
พี่ เสมอหรือไม่เสมอ แต่ดูแล้วมันไม่เสมอเหมือนกันหมดนะครับ
นี่ก็มีราวจับ
ได้19เริ่มหอบแล้วครับ นี่คือทางขึ้นนะครับ ด้านหลังรถเราจอดอยู่โน้น
ให้จับราว
ครับ ตอนเช้าก็มาดูดวงอาทิตย์ ตอนกลางวันก็ดูวิวทั่วๆไปนะครับ
กลางร่มหมดเลย
จะเห็นชัดกว่าตอนเช้า ตอนเช้าจะมีหมอกบังนะครับ เดินชิดริมขวาเลยครับ คุณจะไม่ร้อนนะครับ ริมขวานี้ครับ
ทำไมเท้าไปเลยนี่
มันชื้นหน่อย แต่มันไม่ร้อน จากร่มนะครับ เอามาทำไม้เท้าแล้วครับ เที่ยวก่อนแก่ครับวันนี้รู้แล้วครับว่าแก่หรือไม่แก่นะครับ ขึ้นทางนี้นวดฝ่าเท้าไปในตัวนะครับ เดี๋ยวไป หาช่วงกลางๆจะถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครึ่งทางนะได้เกือบครึ่งทางแล้วครับ
ไปแวะข้างในไหม
เหนื่อยครับพี่น้องเหนื่อย
ไอ้อุ่นต้องหุ่นเนี่ย
ขับรถหลายวันนะครับ
ไม่เก็บตังค์
ขับรถจากยะลาถึงเชียงรายเลยครับ จากใต้สุดไปเหนือสุดครับ
แล้วเข้าไปดูในโบสถ์ไหม ไอ้โบสถ์ที่ว่าเขาเขียนรูปไหม
เข้าหลายครั้งนะ ดูนิดเดียวพอ
ไม่ได้นี่ไม่เคย เข้าครั้งแรกๆก็หลังไม่เข้ามันขี้เกียจ
เหมือนเดิมเนี่ย
เขาไม่ให้เข้า
ไม่ครั้งที่สองก็ไม่เข้ารู้สึกว่ามันแผ่นดินไหว
เข้าทางไหน
สู้สู้
เข้าทางไหนอ่ะ ไม่นี่ฝาไม่ได้ไม่ได้หรอเออแป๊บเดียว
ไม่ใช่ เอาแล้วไปเปิดไอ้ฝานี้
อ่ะ
เอามา
ด้านหลังครับด้านหลัง ภูชี้ฟ้าครับ ไม่รู้มันเป็นอะไรต้องไปชี้ก็ยังงงๆอยู่
อ่ะ
ไหนกอดมันตอนนี้เพิ่งจีบใหม่ๆตอนนี้พาไปภูเก็ตดิ เหม็นเขียวไหม ไม่ได้อาบน้ำหลายวัน
เอาไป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 
อ่ะ
นี่นะครับส่วนมากที่มาเที่ยวกันก็ไม่ว่าคู่ไหนๆนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็จูบๆกันมั่งเหม็นเขียวกันมั่งรบกันมั่งฮะเป็นแบบนี้แหละครับ
เอามันก็ดูเอง ไม่ถ่ายคนเดียวเหรอ
เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้นะครับเดินไปทางโน้นไปโน้นไปถ่ายที่ไอ้มีผู้หญิงยืนอยู่สีชมพูเดินไกลๆโน้นนะครับ
เดินทางนี้เหรอ ไม่มันเดินทางนี้เหรอ
เดินทางนี้ต้องปีนอันตรายพี่อย่าปล้ำมันไปเดินทางนู้นแต่เดินทางที่เพื่อนเดิน
อืม
เฮ้ยทำไมนี่มันรั่ววะ
ผู้ชี้ว่าครับ ตอนนี้ก็ชี้ดินไปก่อนครับ ไม่ต้องรีบนะครับเป็นลมเหนื่อยก็หยุดนะครับ เหนื่อยครับพี่น้อง ผู้ชี้ฟ้าครับไปแล้วครับ ไปได้ชี้แล้วครับ ที่ถ้าได้กางเต็นท์แถวนี้น่าจะสะใจครับพี่น้อง ถึงสูงเสียดฟ้าข้าก็จะยึดนะครับ เหนื่อยครับพี่น้องหยุดก่อน มาแล้วครับพี่น้อง มาอีกนิดเดียวครับ หายเหนื่อยเลยครับตอนแรกเหนื่อยครับพอเห็นกล้องจะไม่เหนื่อยครับ พอเห็นกล้องอาจจะยิ้มครับ ยิ้ม เหลืออีก100 เมตรครับ เดินต่อ
เราไม่เป็นไรอ่ะ
ด้านล่างเป็นหมู่บ้านนะครับแต่ไม่รู้ว่าหมู่บ้านอะไรนะครับ แต่สันนิษฐานน่าจะเป็นหมู่บ้านของมนุษย์
นี่ก็เป็นฝั่งลาว
ฝั่งลาวเหรอ
ครับ
ในเส้นเขตแบ่งอยู่ตรงไหน
เป็นตามสันเขานี่ครับ
สันเขาลูกไหน
ตามเขานี้
น้องชายก็บอกว่านี่คือฝั่งโน้นคือประเทศลาวนะครับลอสระเอ้ยลาวนะครับ ใช่ลงไปล่างโน้นเป็นลาวแล้ว
เออหลังคาไม่เหมือนบ้านเราอ่ะ หลังคาเป็นสามเหลี่ยม
<laughs> ว่าแล้วว่าทำไมมีธงชาติตรงโน้นก็เพราะว่า เป็นสัญลักษณ์ว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งไทย นะครับ ค่อนข้างอันตรายนะครับถ้า พาเด็กๆมา ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่า ไม่มีปุ่ม enter นะครับนี่ครับมีแต่ N ยุบอย่างเดียวครับ N ขาดด้วย
ไม่ยากเท่าไหร่
ด้านหลังก็คือภูชี้ฟ้านะครับอยู่ด้านหลังผม ด้านซ้ายผมนะครับที่โดนไปทางโน้นนะครับ นู่นมาเหสีทั้งสองก็ อยู่ข้างล่างครับ มานี่เลยมาตรงนี้สวยกว่าตรงนั้นหญ้าบัง
ว่าแล้วทำไมทางถนนเป็นดินหมดเลย
นี่
ฮะ
ตรงนี้สวย
ส่งมเหสีไปยึด เนิน 000ก่อนครับ คือถ้าขึ้นไปเลยกว่านี้มเหสีจะศูนย์ ส่งหน่วยกล้าตายขึ้นไปก่อนครับ เดี๋ยวผมจะตามไป
พี่ทางนี้ดูมาดูทางนี้
เฮ้ยมันเหมือนมีตามีจมูกอะพี่เหมือน
เหมือนสิงโตเลย
ตรงนั้นเลยพี่เห็นแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมดู
นี่ตรงนี้ออกมา
ฝั่งโน้นประเทศลาวนะครับประเทศลาวใช้สันเขาเนี่ยกั้นนะครับฝั่งข้างล่างลงไปก็เป็นลาวแล้วนะครับ
มองไม่
ประเทศลาวฝั่งนี้เป็นประเทศไทย
เห็น เออ
เมื่อกี้บอกแล้ว
อันนี้ตรงนี้ก็เหมือนกับปากจมูกเหมือนกับลิงครับ เหมือนกับลิงหรือมนุษย์ที่อยู่ในป่านะครับ ข้างล่างปากข้างบนสองจุดนั้นคือเล็บตาครับ
คือเล็บตา
จินตนาการเหมือนกับคนเมากัญชาครับ
คือเล็บตา
ผมจะเดินขึ้นไปแล้วครับ นี่ครับเขาเรียกว่าทางยกระดับ ระดับตำบลนะครับ ยกระดับระดับตำบล
เอ้ย ขึ้นมาแม่ยืนเดินถ่ายให้
กันน้อยๆครับ สองแกพิชิตภูชี้ฟ้าครับวันนี้ครับ จะสำเร็จหรือเปล่าครับ ตอนนี้เหลืออีก50 เมตรหอบแล้วครับ ฮัลโหล ขอภาพหน่อย ทางนี้อัดวิดีโอทางโน้นอัดภาพนิ่งมา
เรานึกว่า เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไปเลย หนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะเดี๋ยวขยายนิดนึงหนึ่งสองสาม
จะถึงแล้วครับ เหลือนิดเดียวครับถ่ายกันยาวๆนะครับไม่ต้องตัดต่อ เพราะว่าเส้นทางเดิน จากที่จอดรถ ไปที่จุด ชี้ฟ้าเนี่ย มันสบายขนาดไหนนะครับ แบบนี้แหละมันครับ ถ้าทำให้ถนนดีเกินสบายเกินก็ คนมันจะเยอะ จะดูแลลำบาก แบบนี้นะครับดี นวดฝ่าเท้าไปในตัว คนมีโรคประจำตัวไม่เหมาะจะขึ้นมาครับ หายใจไม่ทันครับ วันนี้ไม่สีสู้ครับ เอาร่มทำไม้เท้าแล้วครับ ลมเย็นพัดมาจากฝั่งประเทศลาวนะครับตอนนี้ ถ้าตกลงไปก็ ไม่ต้องทำพาสปอร์ตครับ เราข้ามแดนได้เลยครับ ใส่เสื้อจังหวัดน่านครับ แต่มาเที่ยวเชียงรายครับ ข้างหลังเงียบๆแล้วนะครับเสียงเริ่มเงียบแล้วครับ จะถึงแล้วครับ ตอนนี้
ว่าก่อนนอนไม่ไหว
มีนักท่องเที่ยวถึงก่อนเราครับ ถ้าหน้าฝนหรืออากาศชื้นน่าจะไม่เหมาะนะครับทางเดินแบบนี้
อะไรนะ90โอ้นัว
เจอหลักกิโลแล้วครับ
ถ่ายรูปหลักกิโล
เขตแดนนั้นหลักเขตแดนไทยลาว มีป้ายเตือนนะครับ Danger อันตรายนะครับ ให้อยู่ในบริเวณที่เขากำหนดให้นะครับ ใกล้ถึงหลักกิโลแล้วครับหลักเขตนะครับเขาเรียกหลักเขตนะครับเขตชายแดนไทยนะครับ เมสีตามมาแล้วครับ
ที่ทางนี้ไม่รู้ขึ้น กับอะไรครับ
<laughs> ถึงแล้วครับ หลักเขต ประเทศลาวนะครับ 2/10 28/04 2014นะครับ มีมือดีเยอะแยะครับ มาแล้วก็เขียนชื่อสลักไว้นะครับ จริงๆแล้วมันไม่เหมาะนะครับ การที่จะเขียนชื่อไว้อะไรไว้เนี่ย
มีบริการถ่ายรูปด่วน
จะต้องให้สวยๆหลายๆคนนะครับ
มาถ่ายรูปด่วนก็ได้นะครับ
สวยครับสวย มีบริการถ่ายรูปด้วยนะครับถ้าใครไม่มีกล้องนะครับ
มีบริการรับถ่ายรูปด่วนนะครับถ่ายรับได้เลยครับ
ถ่ายรูปด่วนรูปละกี่บาทครับ
50 บาทนะครับถ่าย
รูปละ50 บาทครับรูปด่วนครับ คือถ้าใครชื่อด่วนเนี่ยก็จะได้ถ่ายรูปนะครับคนไม่ชื่อด่วนเนี่ยเขาไม่ถ่ายให้นะครับ
ถ่ายและกินได้นะครับ
สวยครับสวยสวย
นี่แสดงว่านี่เรายืนอยู่ประเทศลาวเหรอ
ลาวนะครับ
เที่ยวประเทศลาวโดยไม่ต้องอาศัยพาสปอร์ตนะครับก็เพราะว่านี่ฝั่งนู้นลาวนะครับนี่ผมก้าวขามาแล้วนะครับนี่ลาว ก้าวกลับไทยครับ
ถ่ายรูปหัวก็ได้นะครับ
ไทยกับลาวครับ
ได้เลยครับ
นี่หลักเขตกิโลครับ
หลักเขตประเทศ
หลักเขตประเทศนะครับไม่ใช่กิโลแต่ว่าเอาขึ้นมาหลายกิโลครับแต่ว่าน่าจะเอามาหล่อบนนี้นะครับ ไม่ไปเที่ยวประเทศลาวอ่ะ เดินข้ามไปที่เดียวลาวแล้วไปฝั่งโน้นต้องพูดภาษาโน้นนะ You can speak Thai
สบายดี
รำไม่รำรำไม่รำอ่ะ
เขาอีจะฟังแล้วแบบนี้
โอ้ประเทศลาวเก้าอี้ประเทศลาวจะพังแล้วครับเก้าอี้ประเทศไทยเป็นไงบ้างครับ
ก็ขึ้นไปลาวแน่
เห็นได้ครับนี่ลาวอยู่
ยังแค่ได้ครับ <laughs> ภูชีฟ้านะครับความสูงจากระดับน้ำทะเลก็ 1,628 เมตร น่าจะเป็นภูที่มีความสูงระดับต้นๆของประเทศนะครับ นี่คือหมุด GPS นะครับ
ถ้านี้ก็ร้ายนะครับตัดสินใจ
เดี๋ยวคุณดูดิ
โดยการ
ขยายหน่อยขยายหน่อย
น่าจะเป็นการวิธีการใช้ GPS จากดาวเทียมนะครับเพื่อ
อันนี้ก็ร้ายนะ
สำรวจ ชายแดนนะครับ
อันนี้ก็ร้ายนะ
หมุด GPS นี่ถ้า มันถูกต้องนะครับแล้วก็ตก
ไหนตั้งเครื่องปรินเตอร์ตรงไหน
อันนี้ยืนตรงถ้ายืนตรงก็เท่านี้มีสองภาค
ตามข้อตกลงกันได้ก็ดีนะครับ จะได้ ทำหมุดที่ชัดเจน
กดไลค์ดีกว่านะ
รอบประเทศไทยนะครับ
นะ
จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องลุกล้ำ
รอแป๊บเดียว
ผืนแผ่นดินกัน
เครื่องปรินเตอร์อยู่ไหน
เราก็
อุ้ย
โอเคถ่ายกี่รูปแล้ว
ใช่ มันจะล้มเปล่าประเทศไทย มันไม่ไอ้นั่นมันไม่ค่อยมั่นคงไงนั่นน่ะ
ข้างในหน่อยกิ้งหลุดเลย
วิ่งอยู่แล้ว ออกมาแล้วโดดเร็วเว้ย เร็วแป๊บเดียวน่ะ
แป๊บเดียว
ครับวันนี้เที่ยวก่อนแก่นะครับ ก็มา ถึงพิชิต ภูชี้ฟ้าได้สำเร็จแล้วครับ อยู่ที่การจะลงกลับไปแล้วครับทีนี้
ขอบคุณมากครับ
ต้นนั้นภูอะไรอีกอะ
ผู้ชี้ดาว
ภูชี้ดาว
ชี้ดาวชี้เดือน
ไอ้นี่ชี้ฟ้าไอ้นู้นชี้ดาวไอ้นู้นชี้เดือน
ครับ
ไอ้ไหนชี้ดินอะ
ชี้เดือนไม่มีเลย
เดินเหนื่อยยืนนานหน่อย ครับเจอหลานๆนะครับเจอหลานๆอยู่ทางชายแดนนะครับโตโตโตกานะครับ ผมไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะครับ แปลว่าอะไรอะลูกนะโตโตโตกาเลย ฮะ ฮะ เขินครับเขินเก่งครับปลุกปีนแป๊บเดี๋ยวอยู่บนยอดแล้วครับ ไปก่อนนะ ทางลงครับ ทางลงวันนี้สองแก่พิชิต ภูชี้ฟ้าสำเร็จครับ ยิ้มออกแล้วครับตอนขาลงยิ้มออกแล้วครับ
ข้างบนมันอีกไกลป่ะครับ
ไม่ไกลครับไปตรงต้นสนตอนนั้นแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปอีกประมาณไปโกหกเขาอีก50
ก็ อีกตั้ง 600 เมตรอะค่ะ
เมตรก็ถึงแล้ว ครับแต่คนหน้าตาดีจะไปได้
ทีละ 50 เมตรอะน้อง
คนหน้าตาขี้เหร่จะไปไม่ถึงหรอก <laughs> หลอกคนอื่นครับหลอกเหมือนเราโดนหลอกเมื่อกี้ครับ
สุดยอดเลย
เหลืออีกประมาณอีก500
รูปกับคุณลุง
เมตรถึงครับ
อย่าลืมไปถ่ายรูปกับคุณลุงนะคุณลุงคิดรูป50 บาท
แหมใจดีจังโฆษณาให้ตากล้องด้วย
เอาถ่ายแล้วได้รูปอ่ะ ตอนแรกว่ารถไฟฟ้าเลยวะ
ถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับรถที่เราลานจอดรถนะครับ ไม่ตายครับ ไม่รู้ปีไหนเราจะได้มาอีกครับอายุขนาดนี้แล้วครับ เดินขับรถหลายๆชั่วโมงหลายๆกิโลนะครับ ไม่ง่ายครับ ถ้าไม่บ้าหรือไม่ บ้าพลังหรือว่า ไม่ชอบเที่ยวนะครับยากครับที่จะมาถึงครับถ้าคนอยู่ต่างจังหวัดนะครับ สำหรับคนแถวนี้ก็คงไม่เป็นไร แต่ผมสองคนเนี่ยอยู่ทางใต้สุดนะครับ ขับรถมานี่ก็ นอนตามปั๊มน้ำมันบ้างนะครับ
ไม่ขายเลยนะ
นอนตามอุทยานบ้างนะครับ กว่าจะมาถึงนี่ก็หลายวันนะครับ เราไม่รีบนะครับเที่ยวแบบไม่รีบ นะครับ เกิดมาได้เที่ยวก็มีความสุขครับ
เกือบ
หมดตังค์ไปมั่ง
เท้าเกือบ
เหนื่อยบ้างนะครับก็ต้องทนถ้ารักแบบนี้นะครับ